วิเคราะห์แนวทางการลงทุนหุ้นเทคจีนไทย และโลก พร้อมคาดการณ์ผลตอบแทน สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนักลงทุนทุกท่านวันนี้เราจะมาเจาะลึกการลงทุนในหุ้นเทคจีนไทย และตลาดหุ้นโลก พร้อมวิเคราะห์แนวทางที่เหมาะสมสำหรับคนไทย และมนุษย์เงินเดือนที่ต้องการเพิ่มโอกาสในการเติบโตทางการเงิน และสร้างความมั่นคงในชีวิต ภาพรวมการลงทุนหุ้นเทคจีนไทย และตลาดหุ้นโลก หุ้นเทคโนโลยีทั่วโลกกำลังกลับมาได้รับความสนใจอีกครั้ง โดยเฉพาะหุ้นเทคจีนที่ผ่านช่วงยุคมืดไปแล้ว และเริ่มเห็นสัญญาณการสนับสนุนจากรัฐบาลจีน รวมถึงนโยบายเศรษฐกิจที่เอื้อต่อการเติบโตในขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐและยุโรปยังคงขยายตัวต่อเนื่องด้วยแรงขับเคลื่อนของ เอ ไอ Cloud Computing พลังงานสะอาด ตลาดหุ้นไทยแม้จะไม่ได้เติบโตเร็วเท่าหุ้นเทคในสหรัฐ หรือจีนแต่ยังคงมีโอกาสในบางอุตสาหกรรมเช่นการท่องเที่ยว การเงินและพลังงานสะอาด แนวทางการลงทุนที่เหมาะสมสำหรับคนไทยและมนุษย์เงินเดือน สำหรับคนไทยและมนุษย์เงินเดือนที่มีเงินทุนจำกัด การลงทุนในหุ้นเทคจีนไทย และตลาดหุ้นโลกอาจเป็นโอกาสที่ดีในการเพิ่มผลตอบแทนและสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว โดยมีแนวทางการลงทุนที่น่าสนใจดังนี้ ลงทุนใน Exchange Traded Fund เป็นกองทุนรวมที่ซื้อขายในตลาดหุ้น ซึ่งเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการลงทุนในหุ้นต่างประเทศ โดยสามารถเลือกลงทุนที่เน้นลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีทั่วโลกได้ เป้าหมายและระดับความเสี่ยง ก่อนที่จะเริ่มวิเคราะห์แนวทางการลงทุนเราต้องกำหนดเป้าหมาย และระดับความเสี่ยงที่เรารับได้ก่อนโดยทั่วไปแล้ว เราสามารถแบ่งเป้าหมาย และระดับความเสี่ยงได้เป็นสามระดับ ดังนี้ ความเสี่ยงต่ำปานกลาง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลงทุนระยะยาว และรับความเสี่ยงได้น้อย เช่น ผู้ที่ต้องการเก็บเงินเพื่อเกษียณอายุหรือเก็บเงินดาวน์บ้าน แนวทางการลงทุน สำหรับผู้ที่ต้องการลงทุนระยะยาวด้วยความเสี่ยงต่ำการลงทุนในกองทุนดัชนี Index Fund และหุ้นพื้นฐานดีในตลาดที่เติบโตมั่นคงเป็นทางเลือกที่ปลอดภัย และให้ผลตอบแทนเฉลี่ย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกองทุนที่แนะนำ ตลาดหุ้นไทย หุ้นเทคโนโลยีสหรัฐ ตลาดหุ้นจีน กองทุนที่เน้นหุ้นจีนขนาดใหญ่ หุ้นพื้นฐานดีในจีน ลงทุนในเซ็ตห้าสิบที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์หกต่อปีอีกสิบปีจะเติบโตเป็น หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท ความเสี่ยงปานกลาง เหมาะสำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงได้มากขึ้น และต้องการผลตอบแทนที่สูงขึ้น เช่น ผู้ที่ต้องการสร้างความมั่งคั่งในระยะเวลาที่สั้นลง แนวทางการลงทุน สำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้มากขึ้นอาจเลือกลงทุนในหุ้นเติบโต Growth Stocks หรือ อี ที เอฟ ที่เน้นอุตสาหกรรมแห่งอนาคตโดยโฟกัสไปที่หุ้นเทคโนโลยี เอ ไอ อี วี และหุ้นตลาดเกิดใหม่ที่กำลังเติบโต ความเสี่ยงสูง เหมาะสำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงได้สูง และมีความรู้ความเข้าใจในการลงทุนเป็นอย่างดีเช่น ผู้ที่ต้องการลงทุนในหุ้นที่มีโอกาสเติบโตสูง หรือผู้ที่ต้องการใช้เลเวอเรจเพื่อเพิ่มผลตอบแทน แนวทางการลงทุน การทำผลตอบแทนในระดับ ห้าสิบลบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปีต้องใช้กลยุทธ์ที่มีความเสี่ยงสูง เช่น การลงทุนในตลาดคริปโตหุ้น เอ ไอ ที่กำลังเติบโตแบบก้าวกระโดด หรือการใช้เลเวอเรจและออปชั่น เทรดดิ้ง ข้อควรระวัง การลงทุนในหุ้นมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลและวิเคราะห์อย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน ผลตอบแทนในอดีตไม่สามารถรับประกันผลตอบแทนในอนาคต การลงทุนในหุ้นต่างประเทศมีความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน สรุป การลงทุนในหุ้นเทคจีนไทย และตลาดหุ้นโลกเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนไทย และมนุษย์เงินเดือนที่ต้องการเพิ่มผลตอบแทนและสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวแต่ต้องศึกษาข้อมูล และวิเคราะห์อย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน โดยสามารถเลือกลงทุนในกองทุนรวมหุ้นรายตัวหรือ อี ที เอฟ ที่เหมาะสมกับเป้าหมาย และระดับความเสี่ยงที่รับได้ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ หากมีคำถามหรือข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ หรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ คุณสนใจลงทุนแบบไหน คอมเมนต์ หรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้